สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เอ่อ ตัวทำกาแฟ Cold Brew นะฮะ จาก KitchenAid ครับผม นะฮะ นี่ฮะ กล่องก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ขนาด ยี่สิบแปด ออนซ์นะครับ ยี่สิบแปด ออนซ์ ยี่สิบแปด ออนซ์ อันนี้ก็จะแกะ แกะกล่องมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งแกะกล่องมาปุ๊บ เราก็จะล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาประกอบนะฮะ ใส่ส่วนอุปกรณ์ต่างๆของ ของชุดทำกาแฟ Cold Brew นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโถแก้วอย่างดีนะฮะ อย่างหนาครับผม อ่า นะฮะ แล้วก็จะมีหัวก๊อกอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวก๊อกอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้เราก็จะใส่ฝาซีลเข้าไปก่อนครับ ใส่เข้าไป มีแค่นี้เองฮะ แล้วก็จะเป็นตัวถังกรอง ถังกรองนี้เป็นแบบลักษณะตาข่ายแบบไมโครฟิลเตอร์นะฮะ ละเอียดถี่ยิบมากเลยนะครับผม นี่วางแค่นี้เข้าไป โดยส่วนชั้นของเขาก็จะตัวโถแล้วก็ตัว เอ่อ ตัวถังกรองตัวนี้ฮะ มันจะอยู่ที่ห่างกันอยู่ประมาณสักครึ่งของครึ่งเซนครับ มันจะทำให้เวลาเรา เอ่อ เทส่วนผสมของน้ำเข้าไปเนี่ย น้ำก็จะสกัดออกมาได้สวยไม่สวยไม่รู้ครับ อันนี้เรามาดูกันก่อนนะครับผม ผมก็จะใช้กาแฟที่ชนิดเข้มข้นขึ้นมานะฮะ เป็นแบบบดมาแล้วนะฮะ ของนะครับ เอสเปรสโซ่นะครับ ชนิดอาราบิก้านะครับ เขา blend มาเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ หาซื้อได้ง่ายครับ กาแฟชนิดนี้มีขายทั่วไปครับผมนะชุดทำกาแฟ Cold Brew นี้ก็เล็กนะครับ ทำความสะอาดง่าย พกพาง่ายนะครับ ตะกร้าเนี่ยคือมันจะจุได้อยู่ที่ อ่า หนึ่ง หนึ่งถังก็คือ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ พอดีกับหนึ่งถุงเลยฮะ ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เราสามารถเทเข้าไปได้เลยครับ อืม กาแฟหอมมากครับ ซื้อมาหลายวันแล้วฮะ อันนี้ อันนี้เพิ่งได้ลองทำครับ อืม กาแฟ Cold Brew ใส่เข้าไปเลยครับ มันจะมีขีดตะกร้าของตะกร้าใส่อยู่นะฮะ เราก็ใส่เข้าไป ใส่ไป หนึ่งถุงก็คือ สองร้อยห้าสิบ กรัมพอดีนะครับ สำหรับหนึ่งตะกร้านะฮะ ทีนี้ อ่า พอใส่กาแฟเข้าไปปุ๊บ กาแฟที่บดมาแล้วนะครับ เป็นเบอร์บด อืม ไม่ละเอียดมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่หยาบมากจนเกินไปสำหรับการทำคูบูนะฮะ ครับ เอ่อ ลักษณะการทำแบบนี้มันจะออก หอม นะครับ มันขึ้นอยู่กับ หนึ่งแหละ เมล็ดกาแฟ สอง การบดนะครับ สาม แล้วก็ เครื่องครับผม อันนี้เราจะเติมน้ำเข้าไป หนึ่ง ลิตรก่อนนะครับ ไปทำการเติมน้ำเข้าไป หนึ่ง ลิตรก่อน นะครับ ค่อยๆเติมนะ เทจากตรงกลางนะครับ ปล่อยให้กาแฟมันฟูๆนะฮะ เราต้องเช็ค เช็คก๊อกก่อนว่าปิดสนิทนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้ว บิดเข้าหา บิดตามเข็มนาฬิกาเลยครับผม นี่ผมจะเติมน้ำเข้าไป หนึ่ง ลิตรครับ อ่า สีกาแฟก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะ สีกาแฟเริ่มเปลี่ยนแล้วค่อยๆเทนะฮะ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆดิฟนิดหนึ่งนะฮะ นะครับ โอเค อ่า โอเค หลังจากนั้นผมจะทิ้งไว้คือ หนึ่ง นาทีครับผม หนึ่ง นาที แล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปอีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรครับ ตามสูตรที่ให้มาพอดีเลยนะ เติมน้ำเข้าไป หนึ่ง ลิตรก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อย สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตาม มิลลิลิตรนะครับ จับเวลาเข้าไปหนึ่งที หนึ่ง นาทีนะฮะ หนึ่ง นาที อ่า แล้วก็จะหมัก ทิ้งไว้ หนึ่ง คืนหรือ สอง คืนก็ได้ครับ หลังจากนั้นแล้วก็ เอ่อ จะมา ทดลองรสชาติกันนะครับ นี่ ลองรสชาติกันได้ กาแฟมันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็รสชาติที่เราต้องการครับผม นะฮะ อ่า อันนี้ยังไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ ก็โดยประมาณก็ โดยประมาณก็คือถึงแล้วนะฮะ อ่ะ ผมก็มองดูนาฬิกาไปด้วยแล้วก็เทอีก สองร้อยห้าสิบ ครับผม อ่า มันก็จะเต็มโถพอดีนะครับ นี่ ง่ายๆง่ายมากครับการทำกาแฟชนิดนี้ คือทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถนะฮะ พกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับ ดื่มที่ไหนก็ได้ครับผมใส่เป็นขวดแก้วหรือขวดอะไรไปพกพาไปที่ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะหลังจากที่เราเทน้ำเข้าไปเต็มแล้ว เราก็ ฝาปิดเอาไว้ นะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรเลยฮะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวเนี้ย มันคือตัวกรองไมโครฟิลเตอร์ ซึ่งมันจะละเอียดมากนะครับจะไม่เหมือนแบบทั่วๆไปนะฮะ กรองแบบนี้ทั้งรสชาติแล้วก็พวก ความหอมมันก็จะออกมา ให้ทั้งหมดครับ นะฮะความโดดเด่นของพวกนี้ฝาก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับผม นี่มีหูหิ้วเรียบร้อย พกพาสะดวกครับผม จบแล้วครับผมแล้วพรุ่งนี้เราจะมาลองเอ่อ ดื่ม ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมจะหมักทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนก็คือสิบสองชั่วโมงแต่ใครชอบเข้มๆก็ต้อง สักสองคืนครับผม จบแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ